อ่ะมาแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับที่กำลัง เตรียมตัวสอบในส่วนของสายบริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่กำลังจะเปิดรับสมัครสอบในรอบที่สาม ที่เรียกว่ารอบที่สามเนี่ยก็คือรอบที่หนึ่งเปิดสอบมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็รอบที่สองเนี่ยก็สอบไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ประกาศขึ้นบัญชีเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และในขณะนี้นะครับก็อยู่ในระหว่างของการรายงานตัว ของผู้ที่สอบผ่าน มีความต้องการภาพรวมของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับที่ต้องการในตำแหน่งสายงานผู้บริหารเนี่ยอยู่ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน เศษๆแต่มีผู้สอบผ่านได้ ในรอบที่สามที่บอกว่าขึ้นบัญชีเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยอยู่ที่ ห้าพัน เศษๆอัตรา ก็จะทำให้เห็นว่า มีอัตราของสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นยังว่างอยู่อีกค่อนข้างที่จะเยอะ และก็ยังนำไปสู่การเปิดสอบในรอบที่สามในเร็ววันนี้ รวมไปถึงเมื่อมีการขยับของผู้ที่สอบผ่านได้จำนวน ห้าพัน กว่าอัตราเนี่ยก็จะทำให้ในหลายๆองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะต้อง เกิดการขยับสับเปลี่ยนในส่วนของสายบริหารรวมไปถึงการปรับโครงสร้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่สายงานผู้บริหารในระดับต้นอย่างในตำแหน่งผู้อำนวยการในระดับต้นที่ต้องการขยับในตำแหน่งผู้อำนวยการจากต้นไปกลางจะต้องมีหัวหน้าฝ่ายอยู่ในสังกัดอย่างน้อยสองฝ่าย ปัจจัยเหล่านี้นะครับก็จะนำไปสู่การ ที่ให้มีอัตราว่างในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายเพิ่มมากขึ้น เพื่อปิดโอกาสพลาดเพิ่มโอกาสในการสอบได้นะครับ ให้คุณอยู่กับผมพี่วุฒิชมรมมหาบัณฑิตหรือว่าติวเตอร์วุฒินะครับ ลิงก์ที่ท่านรับชมอยู่นี้เนี่ยเป็น YouTube ที่เป็นสาธารณะ ท่านสามารถค้นคว้า ในช่องของ YouTube แล้วก็เจอลิงก์นี้ หรือท่านค้นหาคำว่าขอบเขตเนื้อหาวิชา ที่ใช้ในการสอบหัวหน้าฝ่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็จะเจอชื่อนี้ และยังมี YouTube ที่ไม่เป็นสาธารณะแล้วก็ YouTube ที่เป็นส่วนตัวอีกจำนวนหนึ่งที่เราใช้ในการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ในการเตรียมตัวสอบในตำแหน่งหัวหน้าฝ่าย ของอบตของเทศบาลของอบจของเมืองพัทยานะครับ อยากให้ท่านเตรียมตัวแบบนี้นะครับ ในขอบเขตเนื้อหาวิชาความรู้ที่ใช้ในการทดสอบเนี่ยซึ่งเป็นหลักสูตรมาตรฐานนะครับจะมีอยู่ สิบเอ็ด หัวข้อหลักๆในหัวข้อที่หนึ่งนะครับก็คือความรู้ที่เกี่ยวข้องกับกฎหมาย ในความรู้ที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายนะครับก็จะมีความรู้ที่เกี่ยวกับกฎหมาย รัฐธรรมนูญ ซึ่งท่านจะต้องรู้ว่ากฎหมายรัฐธรรมนูญใน ปัจจุบันนี้เนี่ยที่บอกว่าเป็นของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ท่านจะต้องรู้และความเข้าใจว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยเป็นฉบับที่เท่าไหร่ มี สิบหก หมวด สองร้อยเจ็ดสิบเก้า มาตรา ในแต่ละหมวดในแต่ละมาตรามีสาระสำคัญอย่างไร อยู่ในข้อสอบ ในหัวข้อที่สองครับท่านจะต้องมีความรู้ในเรื่องที่เกี่ยวกับพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ และแก้ไขเพิ่มเติม ท่านจะต้องเตรียมตัวแล้วก็อ่านทำความเข้าใจในประเด็นที่ออกข้อสอบอยู่บ่อยๆว่าในพระราชบัญญัติระเบียบบริหารการแผ่นดินพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ได้แก้ไขเพิ่มเติมเนี่ย เขียนเอาไว้อย่างไร ในความรู้เกี่ยวกับกฎหมายฉบับที่สามที่ท่านจะต้องอ่านและต้องความเข้าใจ ก็คือพระราชบัญญัติการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และแก้ไขเพิ่มเติม ท่านที่สอบใน บทใน ในสังกัดของอบตท่านจะเห็นว่า พระราชบัญญัติการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เนี่ยยังไม่มีอบตเพราะอบตก่อกำเนิดเกิดขึ้น เมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตามพระราชบัญญัติสภาตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด แต่กฎหมายฉบับนี้มีแก้ไขเพิ่มเติมเดี๋ยวก็ไปว่ากัน ในฉบับที่สี่ครับ พระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติการทางการปกครองปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า และแก้ไขเพิ่มเติม แก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยล่าสุดถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในการเตรียมตัวสอบเนี่ยท่านจะต้องติดตาม อัปเดต กฎหมายให้เป็นปัจจุบันให้มากที่สุดคนที่เคยสอบใน สายบริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมาในรอบที่หนึ่ง กฎหมายฉบับนี้ ยังไม่มีการแก้ไขเพิ่มเติมยังใช้ข้อมูลเดิมอยู่ คนที่สอบรอบที่สองเมื่อ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แก้ไขเพิ่มเติมแล้ว ให้คนที่อ่านหนังสืออ่านเองหรือไปซื้อตำรา หรือค้นคว้า หาข้อมูลข่าวสารเนี่ยท่านจะต้องค้นคว้าหา ข้อมูลที่เป็นปัจจุบันให้มากที่สุด แน่นอนครับหนึ่งกฎหมายฉบับนี้เห็นชัดเจนว่า ว่า อยู่ในข้อสอบหลายข้อแล้วเป็นกฎหมายที่เปลี่ยนแปลง ไม่ใช่เปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยนะครับเปลี่ยนแปลงหลายประเด็นที่เป็นประเด็นสำคัญสำคัญ แล้วเอาหน่วยงานอื่นๆที่ มีบทบาท ใกล้เคียงกันหรือสอดคล้องกันเนี่ยเข้ามาสานรับในการปฏิบัติตามวิธีการปฏิบัติการทางการปกครอง อีก หลายหน่วยงานรวมไปถึงให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนดำเนินการด้วยมีนักสืบเอกชนเข้ามาด้วย นะครับ ใน ฉบับที่ห้าครับพระราชบัญญัติ ว่าด้วยความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ซึ่งเป็นกฎหมายที่ ออกมาเพื่อที่จะคุ้มครองในการปฏิบัติงานของ เจ้าหน้าที่ของรัฐ ในกฎหมายฉบับที่หกนะครับพระราชบัญญัติข้อมูลข่าวสารของทางราชการพศสองพันห้าร้อยสี่สิบครับ ฉบับที่เจ็ดพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยสิบสองแก้ไขเพิ่มเติมท่านต้องรู้ว่าแผนในการกระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีประเด็นไหนบ้าง มีกี่เรื่องแล้วเรื่องไหนที่ทำได้ สำเร็จแล้วเรื่องไหนที่อยู่ระหว่างการดำเนินการ รวมถึงการจัดสรรงบประมาณตามข้อกฎหมายว่าภาครัฐรัฐบาลจะต้องจัดสรรงบประมาณให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้ได้ร้อยละเท่าไหร่และอยู่ในประเด็นที่ออกข้อสอบด้วย ในฉบับที่แปดนะครับก็เป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตั้งแต่ในระดับ ประเทศในระดับชาติและกท นะครับข้อสอบก็สามารถที่ออกมาไล่เรียงมาแต่ว่ากทเนี่ยเขียนอย่างไรหรือกทอ่านว่าอย่างไร คณะกรรมการกลาง ประกอบไปด้วยใครบ้าง นะครับคณะกรรมการในระดับจังหวัดประกอบไปด้วยใครบ้างมี คุณสมบัติมีผู้ทรงคุณวุฒิ อย่างไรใครเป็นโดยตำแหน่งใครที่มาจากการ เลือกเลือกแบบไหนก็ ก็ไปดูรายละเอียดกันเรื่องของพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็อยู่ในประเด็นที่ออกข้อสอบ ฉบับที่เก้าครับ พระราชบัญญัติอำนวยความสะดวกในการพิจารณาอนุญาตของทางราชการพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ฉบับที่สิบพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุในภาครัฐพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ที่กำหนดให้หน่วยงานราชการไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ส่วนกลางส่วนภูมิภาคต้องใช้พระราชบัญญัติฉบับนี้ ในการจัดซื้อจัดจ้าง ท่านก็ไปไล่เรียงดูแต่ว่าคำว่าจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยคืออะไรเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง เกี่ยวข้องกับการเช่าการซื้อการแลกเปลี่ยนการจ้าง หรือเกี่ยวข้องกับการเช่าซื้อหรือไม่ เกี่ยวข้องกับงบประมาณ อย่างไร และไปมีส่วนไหนที่เข้ามาเกี่ยวข้องอย่างไรบ้างอำนาจใครถึงไหนบ้างตามพระราชบัญญัติฉบับนี้ และฉบับที่สิบเอ็ดที่เป็นความรู้เกี่ยวกับกฎหมายก็คือกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งและการบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประเด็นนี้นะครับไม่ว่าท่านจะสังกัดอบตเทศบาลอบจหรือพัทยา ท่านจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับการจัดตั้งและการบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกประเภท รวมไปถึงการเลือกสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นท่านจะต้องมีความรู้ ทุกประเภทของท้องถิ่น ไม่ใช่ว่าท่านสอบในสังกัดของเทศบาลแล้วท่านจะต้องไม่รู้เรื่องของอบต ถ้าท่านท่านสอบอบตท่านจะต้องไม่ไปรู้เรื่องของอบจอันนี้ไม่ใช่ ท่านสอบในสังกัดไหนก็ตามนะครับท่านจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับการจัดตั้งและการบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกประเภท รวมไปถึงกฎหมายในการจัดตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นด้วย อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะครับสิบเอ็ดหัวข้อ หลักๆและมีหัวข้อย่อยอีกจำนวนหนึ่งโดยเฉพาะในข้อที่สิบเอ็ด อย่างน้อย กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อัปเดตนะครับสิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสองประกาศในราชกิจจานุเบกษาทั้งสี่องค์กรรวมไปถึงพระราชบัญญัติการเลือกสมาชิกสภาท้องถิ่นวิผู้บริหารท้องถิ่นด้วย ต้องดูข้อมูลให้เป็นปัจจุบันนะครับ ในประเด็นต่อมาครับในความรู้เกี่ยวกับหัวข้อที่สองนะครับที่เป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งท่านจะต้องมีความรอบรู้มีความรู้และประยุกต์ใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้ได้ ประการที่สามครับ ท่านจะต้องมีความรู้ในเรื่องของการจัดทำแผนปฏิบัติการ และก็แผนยุทธศาสตร์ เนื้อหาสาระที่อยู่ในกรอบของความรู้ ในการจัดทำแผนปฏิบัติการและก็แผนยุทธศาสตร์ซึ่งเป็นหัวข้อใหญ่หัวข้อที่สามนะ หัวข้อใหญ่หัวข้อที่หนึ่งคือกฎหมายหัวข้อใหญ่ข้อที่สองคือปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หัวข้อใหญ่หัวข้อที่สามก็คือเรื่องของการจัดทำแผนปฏิบัติการและก็แผนยุทธศาสตร์ ในเรื่องของแผนปฏิบัติการและแผนยุทธศาสตร์นะครับหนึ่งท่านจะต้องมีความรู้ในเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปี รู้ตั้งแต่การก่อกำเนิดเกิดขึ้นของยุทธศาสตร์ชาติเกิดจากนโยบายแห่งรัฐในรัฐธรรมนูญฉบับที่ยี่สิบปีสองพันห้าร้อยหกสิบมาตราที่หกสิบห้าเขียนเอาไว้ว่ารัฐบาลจะต้องจัดให้มียุทธศาสตร์ชาติในการพัฒนาประเทศ แล้วทำให้เกิดพระราชบัญญัติในการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติปีสองพันห้าร้อยหกสิบเกิดคณะกรรมการในการจัดทำยุทธศาสตร์ชาติ และมีการประกาศใช้ยุทธศาสตร์ชาติอย่างเป็นทางการเมื่อสิบสามตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และใช้ยาวไปจนถึงปีสองพันห้าร้อยแปดสิบ นี่เป็นยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีที่ กำหนดให้ประเทศไทยมีเป็นครั้งแรก มีเนื้อหาสาระสำคัญอย่างไรมีอยู่กี่ด้าน ที่เกี่ยวข้องกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในประเด็นไหนบ้างท่านจะต้องมีความรอบรู้มีความรู้ตรงนี้แล้วยุทธศาสตร์ชาติฉบับนี้ สามารถให้ทบทวน ยุทธศาสตร์ชาติได้ในทุกๆห้าปีการทบทวนทุกๆห้าปีก็ไปสัมพันธ์กันกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติโดยเริ่มต้นฉบับที่สิบสองแต่ในมุมหนึ่งบอกว่าฉบับที่สองนี่คือเป็นฉบับแรกที่ใช้ในการขับเคลื่อนให้เกิดความ ให้เกิดการบรรลุเป้าหมายในยุทธศาสตร์ชาติ มันมีความสัมพันธ์กัน แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติห้าปีแผนพัฒนายุทธศาสตร์ชาติยี่สิบ อ่า ยี่สิบปี แต่แผนชาติบอกว่าแผนยุทธศาสตร์ชาติบอกว่าทบทวนได้ทุกๆห้าปีความสัมพันธ์ระหว่างแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็ไป สัมพันธ์กับยุทธศาสตร์ชาติ ด้วยเหตุผลที่บอกว่า แผนยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีนั้นเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนและเกิดผลเป็นรูปธรรมมากที่สุดเนี่ยก็ นำมาอยู่ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนแผนยุทธศาสตร์ชาติให้เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้น และในระยะเวลายี่สิบปีเนี่ยใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติกี่ฉบับจะต้องทบทวนกี่ครั้ง เราต้องอธิบายให้เกิดความสัมพันธ์กันให้ได้ต้องทำความเข้าใจให้เกิดความสัมพันธ์กันให้ได้ และในหัวข้อย่อยที่สามในเรื่องของการการจัดทำแผนปฏิบัติการในยุทธศาสตร์ชาติก็คือเรื่องของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการจัดทำแผนพัฒนาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นว่าทำไมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจึงต้องปรับแผนจากแผนสี่ปีเป็นแผนห้าปีณวันนี้ท่านถึงบางอ้อชมคลิปนี้ถึงบางอ้อแล้วนะว่าที่ปรับจากแผนสี่ปีเป็นแผนห้าปีเพราะว่าต้องการให้สัมพันธ์กับแผนยุทธศาสตร์ชาติหรือไม่อย่างไร และในหัวข้อย่อยที่สี่นะครับเรื่องของการเชื่อมโยงแผนมีตั้งแต่แผนชุมชนแผนตำบลแผนอำเภอแผนจังหวัด แผนกลุ่มจังหวัดแผนภาค แผนพัฒนาท้องถิ่นไปจนถึงการเชื่อมโยงเรื่องบูรณาการแผนในระดับชาติเพื่อให้การขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศไทยเนี่ย สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีและเมื่อครบยี่สิบปีเป้าหมายยี่สิบปีของยุทธศาสตร์ชาติก็คือสองพันห้าร้อยแปดสิบ ที่บอกว่าเมื่อปีสองพันห้าร้อยแปดสิบประเทศไทยต้องเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วมีความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนภายใต้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ในประเด็นที่ออกข้อสอบด้วย แล้วเข้าไปว่ากันในรายละเอียดนะครับในหัวข้อที่สี่นะครับในเรื่องของการติดตามการประเมินผลครับ ในเรื่องของการติดตามการประเมินผลเนี่ยมีมีหัวข้อย่อยอยู่อีกสี่หัวข้อ ก็คือหนึ่งกระบวนการในการควบคุมติดตามและการประเมินผลการปฏิบัติงานสองเทคนิคในการควบคุมและก็การติดตามผลสามมาตรฐานทั่วไปเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินผลปฏิบัติงานสี่การกำหนดตัวชี้วัดและก็เกณฑ์ในการประเมินผลท่านก็จะสังเกตว่า ในการปฏิบัติงานในแต่ละรอบปีก็จะมีการประเมินผลการปฏิบัติงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แอล พี เอ ไอ พี เอ นะครับก็เอามาสู่กระบวนการในการติดตามและการประเมินผล ในหัวข้อที่ห้านะครับความรู้เรื่องของการจัดองค์กร ในองค์การ หรือความรู้ในระบบการจัดองค์การขององค์กร มีอยู่สองหัวข้อย่อยที่เราจะต้องทำความเข้าใจนะครับนั่นก็คือทฤษฎีองค์กร และก็หลักการบริหารงานที่เกี่ยวกับการแบ่งงาน การจัดกลุ่มงาน การกระจายอำนาจหน้าที่การประสานงานและการกระบวนการในการจัดความรู้ และในหัวข้อย่อยที่สองในเรื่องของระบบการจัดการองค์กรก็คือการพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐหรือว่า พี เอ็ม คิว เอ ออกข้อสอบครับ ในเรื่องของ พี เอ็ม คิว เอ นะครับการพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการภาครัฐเนี่ยท่านต้องทำความเข้าใจตั้งแต่การก่อกำเนิดเกิดขึ้นของ พี เอ็ม คิว เอ ว่าเขามีประวัติความเป็นมาอย่างไร สหรัฐอเมริกาคิดค้นเรื่องนี้อย่างไร มีวัตถุประสงค์อะไรแก้ไขปัญหาไหนและก็นำมาใช้เกิดผลดีไม่ดีอย่างไร และทำไมจึงมีการใช้อย่างแพร่หลายใน หลายๆประเทศทั่วโลกในปัจจุบันนี้รวมทั้งประเทศไทยของเราด้วย ในหัวข้อที่หกนะครับความรู้เรื่องของการบริหารความเสี่ยงหรือว่า risk การบริหารความเสี่ยงคือการทำอย่างไรที่ให้โอกาสในความผิดพลาด มันเกิดน้อยที่สุด ซึ่งมีอยู่สองหัวข้อหนึ่งก็คือความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการบริหารความเสี่ยง เนี่ยตั้งแต่เรื่องของความเสี่ยงคืออะไรเราจะจัดการกับความเสี่ยงอย่างไร risk management เราจะทำอย่างไรให้ โอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดมันน้อยที่สุดหรือไม่มีเลย มองเห็นความผิดพลาดล่วงหน้า และก็คิดหาวิธีป้องกัน โอกาสที่จะเกิดความผิดพลาดเอาไว้ล่วงหน้า นะครับ ประการที่สองในเรื่องของการบริหารความเสี่ยงก็คือการประเมินความเสี่ยงในเชิงคุณภาพ คืออะไรการประเมินความเสี่ยงในเชิงปริมาณคืออะไรอยู่ในหลักสูตรที่จะใช้ในการสอบในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายด้วย ใน หัวข้อที่เจ็ดนะครับความรู้ในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรครับ ความรู้ในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรก็จะมีหัวข้อย่อยอยู่หนึ่งก็คือความรู้เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลของท้องถิ่นก็จะไปสัมพันธ์กันกับพระราชบัญญัติระเบียบการบริหารงานบุคคลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองแล้วก็มี รายละเอียดที่ เราจะต้องไปพูดกันในในในพระราชบัญญัติฉบับนั้น นะครับแล้วก็มี กลยุทธ์ในการพัฒนาการบริหารกำลังคนภาครัฐ มาตรฐานทางจริยธรรมของข้าราชการพนักงานและก็ลูกจ้างขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในมาตรฐานทางจริยธรรมของข้าราชการเนี่ยอัปเดตนะครับมีพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรมเนี่ยออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ท่านที่เคยท่านที่เอาข้อมูลเดิม อ่านเตรียมตัวสอบท่านต้องอัปเดตแล้วนะครับ แล้วก็หลัก ธรรมาภิบาลครับในเรื่องของการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี นะครับแล้วท่านจะรู้ว่าหลักธรรมาภิบาลเนี่ยคืออะไร แล้วก็มีอยู่กี่หัวข้อมีอยู่กี่ประเด็นในเรื่องของการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี หัวข้อที่แปดเป็นหัวข้อใหญ่นะครับนั่นคือความรู้ในเรื่องของสถานการณ์ภายนอก และผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมในพื้นที่ ตั้งแต่ในเรื่องของประเทศไทย สี่จุดศูนย์ ในเรื่องของลักษณะและทิศทางการปรับตัวของเศรษฐกิจสังคมทรัพยากรธรรมชาติและก็สิ่งแวดล้อม สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงที่มีผลกระทบต่อการพัฒนาท้องถิ่นในอนาคต ความท้าทายในการพัฒนาท้องถิ่น นี่เป็นประเด็นที่ท่านจะต้อง ทำความเข้าใจ หัวข้อที่เก้าครับความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศ ในเรื่องของหลักการใช้ระบบสารสนเทศเพื่อผู้บริหารและก็การจัดการ ในข้อสอบนะครับ ข้อสอบสามารถที่จะถามอย่างในรอบที่หนึ่งถามถึงผู้ก่อตั้งเฟซ ก่อตั้งไลน์ว่าใครคือผู้ก่อตั้ง สี่จี คืออะไร ก็เป็นไปได้ที่ข้อสอบจะนำเอาประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเหล่านี้มาสอบถามเน็ตประชารัฐคืออะไร นะครับก็เป็นอยู่ในกรอบที่สามารถเป็นคำถามใน ห้องสอบได้ และหัวข้อที่สิบนะครับ ความรู้เกี่ยวกับการบริหารงานราชการ ท่านจะต้องมีความรู้ใน ระเบียบกระทรวงมหาดไทยเกี่ยวกับการบริหารงานด้านการงบประมาณการคลัง และก็การบริหารราชการแนวใหม่หรือว่า New Public Management หรือว่าการบริหารราชการแนวใหม่ และหัวข้อที่สิบเอ็ดนะครับในความรู้ในลักษณะงานของตำแหน่งที่สมัครสอบท่านสอบในตำแหน่งใด ลักษณะงานที่อยู่ในมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง มีอยู่ สี่ห้า หน้ากระดาษนะท่านจะต้องมีความรู้มีความเข้าใจสามารถที่จะอธิบายได้ว่างานที่ท่านจะทำนั้นเนี่ยคืออะไร ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมีอยู่สิบเอ็ดหัวข้อแล้ว การออกข้อสอบนั้นในรอบที่ผ่านๆมาเนี่ยออกข้อสอบที่เป็นข้อสอบแบบปรนัย เจ็ดสิบข้อ แล้วข้อสอบแบบอัตนัยปรนัยก็คือข้อสอบใช้เขียนกอไก่ขอไข่คอควายงองูเนี่ย ให้ให้ให้เลือกตอบกอไก่ขอไข่คอควายงองูเนี่ยอยู่เจ็ดสิบข้อ แล้วก็ที่เป็นข้อสอบแบบอัตนัยคือเขียนบรรยายหรือเขียนตอบเนี่ยอยู่ที่สามสิบคะแนน ท่านจะเห็นว่าในหลักสูตรการสอบเนี่ยมีเนื้อหามีขอบเขตเนื้อหาค่อนข้างที่จะเยอะ ท่านที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริง มีเป้าหมายในชีวิตที่จะเจริญก้าวหน้าในสายงานในแต่ละสายงานท่านเนี่ย ดูเนื้อหาที่ใช้ในการสอบแล้วเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ คนที่สอบได้คนที่ประสบความสำเร็จได้ต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจในระดับสูงพอสมควร ปิดโอกาสพลาดเพิ่มโอกาสในการสอบได้เตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆครับ คนที่มีสิทธิ์สอบหัวหน้าฝ่ายได้เนี่ยท่านอ่านหนังสือเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้จัดโปรแกรมจัดตารางในการอ่านหนังสือให้ดีครับ ท่านที่สอบได้แล้ว อีกสองปีคนที่สอบเป็นสมมติว่าท่านสอบหัวหน้าฝ่ายได้ อีกสองปีท่านก็ท่านครองหัวหน้าฝ่ายสองปีท่านก็จะมีสิทธิ์ในการสอบตำแหน่งผู้อำนวยการในระดับต้นได้ ครองตำแหน่งผู้อำนวยการระดับต้นได้สองปีท่านก็จะมีสิทธิ์ไปสอบในตำแหน่งรองปลัดในระดับต้นได้ ท่านครองตำแหน่งรองปลัดต้นสองปีท่านก็จะมีสิทธิ์ไปสอบใน ตำแหน่งปลัดต้นได้ ถ้าท่านเขียนฝัน เขียนเป้าหมาย ในชีวิตของท่านเอาไว้ให้ชัดเจนครับว่าสองปีนี้อ่ะปีนี้ท่านสอบในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายนี้ให้ได้ นะครับอีกสองปีท่านสอบตำแหน่งนี้อีกสองปีท่านสอบตำแหน่งนี้อีกสองปีท่านสอบตำแหน่งนี้ กำหนดเป้าหมายในชีวิตของท่านให้ชัดเจนครับแล้วท่านก็จะเดินไปตามเป้าหมายในชีวิตของท่าน แล้วก็จะประสบความสำเร็จ ในการเตรียมตัวสอบเนื่องจากมีกฎหมายหลายข้อหลายฉบับเนี่ย จะรอไป เตรียมตัวสองวันก่อนสอบหรือเตรียมตัว ในช่วงที่ใกล้สอบเนี่ยอาจจะไม่ทันนะครับท่านจะต้องสะสมความรู้สะสมพื้นฐานให้แน่นพอถึงวันสอบเนี่ยดูแล้วว่าทิศทางของข้อสอบนั้นจะเป็นอย่างไร หน่วยงานใดจะเป็นผู้ออกข้อสอบนะครับอาจารย์ในแต่ละหน่วยงานนั้นออกข้อสอบ อาจจะมีความเหมือนความต่างกันภายใต้กรอบขอบเขตเนื้อหาเดียวกันแต่ ในรูปในลักษณะของการออกข้อสอบนั้นจะมีคำถามที่แตกต่างกันถึงตอนใกล้สอบเนี่ยต้องนำข้อมูลต่างๆที่เป็นปัจจัยในการออกข้อสอบเนี่ยมาวิเคราะห์มาศึกษามา มาเตรียมตัวให้ได้มากที่สุดตอนนั้นเนี่ยคือความรู้ต้องแน่นและต้องพร้อมแล้วรอแต่ว่า คำถามจะถามมาอย่างไร นะครับ ที่นำเอาประเด็นต่างๆเหล่านี้มา เล่าสู่กันฟังแต่ตอนนี้คืออยากให้ท่านเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆนะครับปิดโอกาสพลาดเพิ่มโอกาสในการสอบได้ เขียนเป้าหมายในชีวิตของท่านให้ชัดเจน แล้ว ท่านก็จะไปตามเป้าหมายตามวิถีชีวิตตาม แผนที่ท่านกำหนดเอาไว้ คนอื่นสอบได้ท่านก็ต้องสอบได้คนอื่นทำได้ท่านก็ต้องทำได้เหมือนกันนะครับ พี่วุฒิชมรมมหาบัณฑิตหรือว่าติวเตอร์วุฒิเป็นกำลังใจ ให้กับท่านรวมทั้งทีมงานหลายๆท่านที่ที่เป็นทีมงานของพี่วุฒิก็พร้อมที่จะ รวบรวมข้อมูลข่าวสารวิชาการ พร้อมที่จะ หยิบยื่นข้อมูล ที่เกี่ยวข้องกับวิชาการเนี่ยให้กับท่านเพื่อเป็นข้อมูลในการเตรียมตรวจสอบ ท่านสามารถสอบถามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมในการเตรียมตรวจสอบสายบริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับท่านสามารถที่จะ add ไลน์เข้ามาที่หมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตรงนี้นะครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด สาม เก้า สาม สอง สาม ห้า ครับแล้วก็อีกหมายเลขหนึ่งคือ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม หก อันเพื่อนเต็ม ห้าพัน นะครับแล้วการสื่อการ add ไลน์ที่เพื่อนเต็มเนี่ยก็จะสื่อสารกันยากหน่อย และที่หมายเลขที่วิ่งอยู่ตอนนี้ครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด สาม เก้า สาม สองสามห้า ยังรับเพื่อนได้อีกอยู่จำนวนหนึ่งก็เหลืออีกไม่มากก็จะเต็มเหมือนกันนะครับก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากท่านเห็นว่าคลิปนี้ เป็นประโยชน์นะครับก็ กดไลค์ให้ด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามช่องนี้เอาไว้กดกระดิ่งด้วย เพื่อได้รับข้อมูลข่าวสารใหม่ๆนะครับแล้วก็กดแชร์บอกเพื่อนพ้องน้องพี่ที่กำลังเตรียมตัวสอบสายบริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แล้วพบกับผมพี่วุฒิชมรมมหาบัณฑิตในคลิปถัดไปครับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้สวัสดีครับ